ประเทศเปรูยกระดับการใช้งานทางเท้าคนตาบอด ด้วยการออกแบบแผ่นอิฐปูทางเท้าแบบใหม่ มาพร้อมสัญลักษณ์ช่วยบอกสถานที่สำคัญต่างๆ ปูทางให้ผู้พิการทางสายตา เดินไปยังสถานที่ที่ต้องการได้อย่างอิสระมากขึ้น โครงการพัฒนาอิฐปูทางเท้าแบบใหม่นี้มีชื่อว่า Sidewalks เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทผู้พัฒนาปูนซีเมนต์ Cemento Sol เทศบาลเขตมิลาฟลอเรส เขตหนึ่งของจังหวัดลิมาในประเทศเปรู และบริษัทโฆษณา Circus Grey Peru ทีมผู้พัฒนาได้ออกแบบแผ่นอิฐสัมผัสที่มีเครื่องหมายนูนขึ้นมาเป็นเส้นอย่างชัดเจน เครื่องหมายเหล่านี้จะเป็นสัญลักษณ์ ขีดแนวขวางและขีดเส้นตั้ง ขีดแนวขวางนั้นหมายถึงการเตือนให้ผู้ใช้งานเตรียมอ่านขีดบอกสถานที่ และขีดเส้นตั้งจะหมายถึงสถานที่ ทั้งนี้จำนวนขีดเส้นตั้งจะแทนสถานที่ต่างกันไป เช่น 1 ขีดหมายถึงร้านอาหาร 2 ขีดคือธนาคาร 3 ขีดคือร้านขายของชำเป็นต้น และในการใช้งานจริง เมื่อผู้พิการทางสายตาใช้ไม้เท้า เดินมาตามเส้นทางจนถึงตำแหน่งของอิฐบอกสถานที่สำคัญต่างๆ พวกเขาก็จะสามารถตีความสัญลักษณ์บนอิฐผ่านการใช้ไม้เท้าสัมผัสเพื่อนับเส้น แล้วก็เดินไปตามเส้นทางที่ต้องการได้ บริษัทได้มีการสอนให้ผู้พิการทางสายตา ในเมืองนำร่องของโครงการ เรียนรู้การอ่านสัญลักษณ์เหล่านี้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับสิ่งที่น่าสนใจของโครงการนี้ก็คือมันสามารถนำไปใช้กับเส้นทางเดินเท้าของผู้พิการที่มีอยู่แล้วในเมืองนี้ได้ เพียงแค่ถอดแผ่นอิฐบอกทางตัวเก่าออกไม่กี่แผ่น แล้วใส่แผ่นอิฐตัวใหม่นี้ลงไปทำให้ไม่จำเป็นต้องรื้อระบบใหม่ครับ สำหรับความบกพร่องทางสายตาจัดเป็นหนึ่งในความพิการที่พบบ่อยที่สุดในเปรู โครงการนี้จึงมีจุดมุ่งหมายเพื่อเอื้ออำนวยให้ผู้พิการทางสายตา ใช้งานทางเดินเท้าได้สะดวกขึ้น โดยได้ติดตั้งอิฐบอกทางแบบใหม่ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 75,000 ตารางเมตร ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้อยู่อาศัยที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นกว่า 500,000 คนในเมืองแห่งนี้ครับ นอกจากนี้ทางผู้พัฒนายังได้เผยแพร่ผลงานการออกแบบพร้อมรายละเอียดแบบ Open Source ผ่านทางเว็บไซต์ของบริษัท เพื่อให้บรรดาเมืองต่างๆทั่วโลก สามารถนำไปใช้งานในเขตพื้นที่ของตนเองได้อย่างแพร่หลายต่อไปอีกด้วยครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ